กรมหลวงประจักษ์สร้างเมือง ลือเลื่องแหล่งธรรมะอารยธรรมห้าพันปี
ธานีผ้าวิจิตรธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดง แรงศรัทธาศรีสุทโธ ปทุมมาคำชะโนด จังหวัดอุดรธานี
จังหวัดอุดรธานี สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูธนิต ธรรมวงศา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรประภา ทีคำ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนเหล่าหมากจันทร์คำร่องประชานุกูล
พวกเรา มาจากโรงเรียน ร่องประชานุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ Recycle Machine
Recycle Machine
เครื่องบีบขยะรีไซเคิลประเภทขวดพลาสติก ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนเหล่าหมากจันทร์คำล่องประชานุกูลและชุมชนหมู่บ้าน มีขยะประเภทขวดน้ำดื่มเป็นจำนวนมาก และมีปัญหาขยะล้นพื้นที่จัดเก็บ เป็นเหตุต้องใช้พื้นที่สำหรับเก็บขวด ดังนั้นทุกๆห้องเรียนจึงต้องทำการลดปริมาตรของขวดให้เล็กลง โดยวิธีบีบหรือเหยียบขวด ซึ่งมีความไม่สะดวกและใช้แรงค่อนข้างมาก จึงเกิดแนวคิดในการสร้าง Recycle Machine โดยอาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์เรื่องเครื่องทุ่นแรง ช่วยทุ่นแรงและที่สำคัญคือช่วยลดปริมาตรของขวดให้เล็กลง เป็นการใช้เทคโนโลยีที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่ะ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อประดิษฐ์ Recycle Machine ที่ใช้เทคโนโลยีช่วยทุ่นแรง สอง เพื่อลดพื้นที่ในการจัดเก็บขวดพลาสติกเพื่อรอการจำหน่าย โดยใช้เทคโนโลยีใส่ใจสิ่งแวดล้อมครับ วัสดุที่ใช้ หนึ่ง เหล็กสิบสองท่อน วัสดุเหลือใช้ครับ สอง มอเตอร์หนึ่งตัว วัสดุเหลือใช้ครับ สาม ลูกปืนแปดลูก สาม เฟืองสี่ตัว วัสดุเหลือใช้ครับ สี่ ลูกปืนแปดลูก ราคาหกร้อยสี่สิบบาท ห้า โซ่หนึ่งเส้น ราคาหนึ่งร้อยบาท หก สายยางหนึ่งจุดห้าเมตร หนึ่งเส้น ราคาห้าสิบบาท หก สวิตช์เปิดปิดหนึ่งตัว ราคาสี่สิบบาท เจ็ด แผ่นอะคริลิกหนึ่งแผ่น เป็นวัสดุเหลือใช้ครับ เก้า แปด power supply หนึ่งตัว เก้า power supply หนึ่งตัว ราคาแปดร้อยบาทครับ
ขนาดน้ำหนักสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ โครงสร้างขนาดกว้างคูณสูง ยี่สิบคูณห้าสิบ เซนติเมตร หม้อแปลงไฟฟ้าแรงดัน อินพุต สองร้อยยี่สิบสี่ โวลต์ เอ ซี เอาต์พุต ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี มอเตอร์ขับเคลื่อน ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี ใช้บีบอัดเฉพาะขวดพลาสติก น้ำหนักเครื่อง เก้าจุดเก้าสาม กิโลกรัมค่ะ
ขั้นตอนการประดิษฐ์และวิธีใช้ หนึ่ง ศึกษาเครื่องบีบขวดที่มีผู้ประดิษฐ์ไว้จากอินเทอร์เน็ต สอง วิเคราะห์ข้อดีของเครื่องบีบขวดแต่ละรูปแบบ นำมาปรับประยุกต์และออกแบบ Recycle Machine ที่ใช้เทคโนโลยีช่วยทุ่นแรง สาม ดำเนินการประดิษฐ์ตามที่ได้ออกแบบดังนี้ โครงสร้างขนาด ยี่สิบคูณห้าสิบ เซนติเมตร ที่มีความยาวแตกต่างกันดังนี้ เหล็กยาว ยี่สิบ เซนติเมตร จำนวน แปด ท่อน เหล็กยาว ห้าสิบ เซนติเมตร จำนวน สี่ ท่อน สอง เพลาพร้อมส่วนประกอบ เหล็กยาว ยี่สิบ เซนติเมตร จำนวน สี่ ท่อน เหล็กยาว สิบห้า เซนติเมตร จำนวน สี่ ท่อน ประกอบเหล็กที่ตัดไว้เข้าด้วยกันด้วยการเชื่อม ติดตั้งลูกปืนยึดโครงสร้างกับ Recycle Machine ติดตั้งเฟืองพร้อมชุดโซ่สเตอร์ ติดตั้งมอเตอร์ขับเคลื่อน ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี ติดตั้ง power supply พร้อมสวิตช์เปิดปิด ติดตั้งแผ่นอะคริลิกเพื่อป้องกันอันตรายครับ
ต่อไปเป็นขั้นตอนการสาธิตการทำงานของเครื่อง Recycle Machine ค่ะ หนึ่ง เปิดสวิตช์ค่ะ
สอง สอง ใช้บริเวณปัดขวดหยอดลงใน Recycle Machine และเครื่องจะทำงานเองอัตโนมัติครับ และจะตกลงมาด้านล่างด้วยแรงดึงดูดของโลกครับ
สาม สาม ปิดสวิตช์ค่ะ สรุปผลได้ว่าก่อนบีบขวดบรรจุน้ำได้ หกร้อย มิลลิลิตร หลังบีบขวดบรรจุน้ำได้ แปดสิบเก้าจุดสองศูนย์ มิลลิลิตร ลดพื้นที่ในการจัดเก็บได้ สามร้อยหกสิบสี่ มิลลิลิตร คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ สรุปตามวัตถุประสงค์ ข้อ หนึ่ง ได้ Recycle Machine เป็นเครื่องที่มีใช้งานได้จริงและมีประสิทธิภาพ ข้อ สอง ลดพื้นที่ในการจัดเก็บได้ แปดสิบห้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นการใช้เทคโนโลยีที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่ะ
พวกเรา
Recycle Machine ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
Recycle Machine ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ